สวัสดีครับมื้อนี้เราจะพาพี่น้องมาปลูกผักในกระถางครับ ต้นหอมแบบนี้ครับ เอาไว้กินตลอดทั้งปีครับพี่น้อง อันนี้คือมันติดแล้วนะครับ เริ่มงามแล้ว มื้อนี้เราก็ได้ต้นหอมมาครับ นี่ ก่อนอื่น ก่อนอื่น มันก็จะเป็นต้นหอมแบบนี้มาเราก็สิมาเด็ดใบที่มันใบเหี่ยวมันออกครับ ใบเหี่ยว <coughs> นี่ครับ ใบที่เป็นแบบนี้ครับ ก็ออกให้เบิดเลย แล้วก็จะมาแบ่งครับ อันนี้เป็นมันปลูกในกระถางอยู่แล้วนะครับเราก็ขยายปลูกใหม่ เสียงเจ็บคอ นี่ครับ ก็แบ่งออกแบบนี้ครับ แบบนี้ สามต้น แบ่งออก นี่ครับ ก็จะแบ่งเป็นชิ้นๆแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ต้นหอมเป็นพืชที่กินกินตลอดปีครับพี่น้อง ใส่แกงใส่อ่อมใส่ไข่เจียวก็อร่อยครับทุกคน ไข่เจียวต้นหอมนะครับ เราจะแกะออกแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้ครับ งามๆ ไปเตรียมไว้ปลูก นี่ก็ได้มาสี่ก่อครับ ซื้อมาน้ำหมูนะครับพี่น้อง พอดีเพิ่นสิขยายอยู่แล้วก็เลยขอแบ่งมาครับ ขอแบ่งซื้อมาหักบ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวเพิ่นขึ้นใหม่แบ่งออกแบ่งออกนี่ครับ งามงามครับ แต่ว่ามันหักเนาะ หักก็บ่เป็นหยัง นี่ครับ คนละต้นสองต้น สามต้นนะครับ อ่า อันนี้คือเตรียมได้แล้วระดับหนึ่งครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ อันนี้คือกินมาแล้วปลูกมาแล้วปีหนึ่งครับพี่น้อง ปลูกมาแล้วกินมาแล้วปีหนึ่งครับ ขยายไปแล้วประมาณสิบกว่ากระถาง เวลาปลูกเวลากินก็จะเอาใบสุดท้ายครับเนี่ยใบสุดท้ายที่เป็นเหี่ยวๆแบบเนี้ย ก็จะดึง ดึงเอาครับรีเอาแต่เนี่ย มันก็จะยั่งใบต่อไปครับ เอาใบข้างใต้ นี่แบบนี้ก็จะกินแบบนี้ก็จะได้แบบนี้ครับ เวลาไปกินใส่ปนกับประมาณสี่ห้าก้านเนาะ นี่อันนี้ก็เริ่มปลูกปลูกไปเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับ มื้อนี้เขาก็จะพาพี่น้องมาปลูก นี่คือเขาเตรียมมื้อเมื่อกี้แล้ว เอากระถางละประมาณสาม สามอันพอสามสี่อันครับ เตรียมดินปกติเลยครับ ก็จังปลูกผักในกระถางทั่วไปครับ อันนี้ก็ติดแล้วนะครับ เริ่มงามแล้ว นี่เริ่มงามแล้ว ก็เอามือขุดเป็นหลุมครับ อืม เป็นหลุม เอาสัก สี่เนาะ สี่สี่จุ่มสี่จุ่มครับ สี่ต้น นี่ก็จะปลูกขุดเป็นหลุมครับ นี่ แบบนี้ ปลูกง่ายๆแบบนี้เลยครับต้นหอม ต้นหอมปลูกง่ายสุดละ เดี๋ยวมันจะแตกกอครับ เราจะเพิ่งใส่ปุ๋ยนะครับพี่น้อง อืม อืม แบบนี้ อืม ปกติจะใส่สามนะครับแต่ว่าอันนี้ผัก ต้นกล้าเขาหลายนะครับเขามีแค่สามกระถางเขาจะปลูกสี่ ที่เหลือก็จะเอาไปปลูกในพื้นนะครับ ในกระถางก็คือแบบมันจะบ่อึนน้ำมันจะฝนตกมันก็บ่ น้ำท่วมเราก็ยกไปหม้องอื่นได้ นี่แบบนี้ครับ เรียบร้อยครับ นี่เอาแบบนี้ ใบก็บ่ต้องตัดออกนะครับ เอาไว้แบบนี้เลย อืม ได้แล้วครับพี่น้อง อันต่อมา ต่อมาก็วิ่งครับ นี่ ปลูกเหมือนเดิมครับคือเก่า อันนี้มันต้นค่อนข้างยาวเราก็เลย เอาลงเลิกหน่อยจังหน่อย ก็เหลือดินบ่ต้องเต็มใส่เต็มกระถางนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เอาฝุ่นมาใส่เวลามันติด เวลาผักติดเราก็เอาฝุ่นใส่ครับ แบบนี้ครับทุกคน นี่ครับ นี่ครับทุกคน อันนี้ก็เหมือนกันครับ อืม ที่จริงปลูกสามจะพอดีครับ เวลามันแตกกอมามันจะใหญ่ครับ อันนี้เรามีต้นกล้าหลายเนาะ ปลูกเลยปลูกสี่ ปลูกสี่ก็ได้ครับ อึ๊บ นี่ ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน ปลูกในกระถางอาศัยว่าเราสามารถยก ยก ยกเคลื่อนย้ายไปได้ครับ ถ้าอยากไปตั้งใส่ก็ได้ นี่ผัก อันนี้ก็เหลือหลายอยู่ครับ แกงหลาย อันนี้จะเป็นผักชีใบเลื่อย หอมเปรย์ครับ หอมเปรย์กำลังเริ่มติดเกลื่อน แล้วก็มีผักชีนะครับ ผักชีในกระถาง วันนี้นี่เขามีอีกสองกระถางครับ อันนี้ก็จะได้ปลูกต้นหอมเหมือนกัน เดี๋ยวเอาดินมาใส่กันครับ ก็จะเรียงกันไว้แบบนี้แหละครับ นั่นก็จะเป็นผักที่อยู่ในดินครับ นี่จะเป็นมะเขือเทศในกระถางครับทุกคน ออกหน่วยดีครับ นี่จะเป็นมะเขือเทศน้อย แล้วจะเอาต้นหอมใส่สักต้นครับ นี่ ใส่เลย เรียบร้อยครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาปลูกหอม อันนี้ก็ปลูกเริ่มติดแล้วครับ เพิ่นปลูกสามต้น อันนี้แม่ปลูกครับ หนึ่ง สอง สาม อันนี้ปลูกสี่ครับ ส่วนติดแล้วก็จะงามแบบนี้แหละครับ นะครับ พบกันคลิปหน้าครับ